สนิทกันไงก็ต้องเอาใจช่วยเขาอะแล้วก็ทำอะไรได้ก็ทำให้น้องเขามีทางที่จะมีวันนี <fin anta> <ots> ้ได <well> ้คร <aps> ับคือเราก็ไม่รู้สิมันจะมียกเลิกยังไงล่ะเราก็รอเวลาวันหนึ่งให้ให้น้องเขาเคลียร์ตัวเองให้ได้มันก็ทำกันต่อไปได้มันพว่า คพเรามันทําผิดแล้วมันก็แก้ไขตัวเองได้นะผมว่ามันไม่ได้ต้องผิดแล้วต้องตายไปเลยก็พยายามคุยให้ทุกคนเขามั่นใจในตัวดิวนะครับว่า<ม>คือกลับมาก็คงจริงจะมีคนที่สป,ปอร์ตดิวได้อยู่เพราะว่าโอเคแหละกระแสส่วนหนึ่งอาจจะ,ะลบไป แต่ก็ยังมีกระแสาบางบาง,บางส่วนที่ยังรักดิวอยู่ก็มีเยอะก็ก็ให้น้องกลับมาได้เคลียร์ตัวเองในในประเทศเราเองมันน่าจะง่ายกว่าที่น้องเขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วจะหาเงินมาใช้นี่คงลำบากจะ,จะพูดอย่างนั้นก็ได้แต่จะพูดในการที่เราแบบว่าใช้ผมเองก็รู้จักกับ ทุกคนอยู่แล้วก็ใช้ความเป็น,เ,ปนเราคุยเขาก็อาจจะแบบ<ช>เขาก็อาจจะมั่นใจมากกว่าที่ดิวพูดคนเดียวอะไรแบบนี้ครับ mm hmm. เราก็รู้ว่าน้องกลับมาก็น่าจะมีโอกาสที่จะทํางานใช้หนี้ mm hmm. ใช้อะไรได้หมด mm hmm. เร็วขึ้นอ่ะ mm hmm. ถ้าก็อยู่ต่างประเทศก็ทําอะไรลําบากก็เห็น mm hmm. เห็น,เห,น,เ,หนเห็นอยู่ ก็จะไหวอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าที่เขากลับมาไม่ได้ก็เพราะยังยังตกลงกับทางทางเจ้านี้ไม่คู่เจ้านี้ไม่ได้แต่พอเราได้ประสานเลยปุ๊บมันก็ก็เข้าใจกันมากขึ้นครับก็โอเคแหละคือเรารู้อยู่แล้วว่าดิวเขาก็รอวันนี้นะครับวันที่กลับมาแล้วทุกคนให้โอกาสเขา เดินใหม่มก็ก็กเราก็หวังว่ามีคนที่จะช่วยสปอร์ตน้องให้ผ่านตรงนี้ไปได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะ,ะทำอะไรโดยที่ไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผิดพลาดหรือว่าไม่ได้ยังคิดหรืออะไรอย่างงี้ก็ให้มันผ่านไปเพราะว่ามันไม่ได้ไปทำร้ายใครจนเสียหายที่มันจะกลับมาทำให้ ดีไม่ได้ครับผมมองอย่างนั้นคือก็ก <c oughs> ็ให้กําลังใจเขาเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่า <c oughs> ทุกคนแหละมันก็มีการทําพลาดกันได้ในทุกเรื่องแหละผมว่านะมันก็นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาก็พลาดไปซึ่งซึ่งเมื่อคนทาพลาดล้มก็ไม่น่าข้ามถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบว่ารุนแรงสักขนาดฆ่าใครตายอะไรแบบนี้ เขาดีใจครับดีใจมากครับก็น้องถ้าเขาน้องเขาเดินได้เราก็ดีใจเพราะว่าก็เหมือนกับทำให้น้องที่สนิทกับเราคนหนึ่งก้าวข้ามผ่านปัญหาให้ได้เร็วะครับเราจะนองกัรบบนนม,มายงกิจกรรมในอนาคตเหรอก็ต้องค่อยๆให้น้องเขาปรับตัวนิดนึงเพราะว่าเขาก็เพิ่งกลับมาแล้วก็นะ

เราตัวเราเองอโดนข่าวแบบนี้มาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเฉยๆแต่วันนี้พอมาเป็นลูกเราที่แบบว่าไม่รู้อิโหอินเนด้วยอายุ16-15-16เองแล้วมามาทําแบบนี้ผมว่ามันมันมากเกินไปนะก็นั่นแหละคือพูดไงเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ค <laughs> งแบบ รู้เวรกรรมคงมีจริงบ้างเรื่องพวกนี้อืออก็เดี๋ยวตงตั้งจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของของเจ้าหน้าที่เขาดีกว่าครับก็อกยู่ใน กระบวนการในการคิดในสมองอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วมันนะเรื่องพวกนี้มันเราก็รู้อยู่ว่ามันมีตัวตนแหละแต่มันก็หายากแต่ว่าก็รอเวนการมจัดการแล้วกันทุ่นึ่งไงเล่นเล่นเด็กมันเล่นเราไม่เป็นไรนะคือมันเล่นแบบว่าลูกเราหรือว่าเด็กๆที่ไม่ยังไม่รู้เตียงสาเลยยังไม่บรรลุนิติภาวะมันทาแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะมัน แล้วเป็นอะไรเป็นเว็บพวกไม่ดีอ่ะเป็นเว็บอย่างนั้นแล้วก็มามาเอาลูกเด็กๆที่เขากำลังจะเติบโตไปตทางที่ดีมาทำเสียหายแบบนี้ม,นมันไม่ถูกต้องตัวน้องเขาก็ไม่ค่อยได้รู้ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับเพราะว่าเขาเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรเว็บอย่างนั้นคืออะไรอะไรแบบนี้ก็เราก็พยายามพูด บายเบี่ยงไปเรื่องอื่นให้น้องเขาเข้าใจอีกแบบหนึ่งว่าเออถ้าเกิดว่ามันโตขึ้นมาแล้วมันมีชื่อเสียงจะเป็นศิลปินนักร้ออะไรอย่างนี้มันมันก็ต้องเจอแบบนี้บ้างอะไรแบบนี้ก็ให้เขาเรียนรู้ไปครับแต่ต้องบอกว่าไอ,อ้คนที่มันคิดทําแบบนี้มันมนิสัยไม่ดี <c oughs> ชั่ว <c oughs> เลว <c oughs> มึงต้องเดี๋ยวต้องนะต้องจัดการ ก็ถ้าเจอก็นะก็ไม่อยากให้ฮะก็ไม่ก็อยากให้คิดว่าถ้าเป็นลูกพวกมันเองแล้วมันจะคิดยังไงเพราะว่าเออใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกของพวกเขาที่ทำอ่ะที่ทำอ่ะมึงมันทนไม่ได้หรอก เราเป็นพ่อแม่เราก็รู้สึกไม่ดีมากๆ,ๆครับเพราะว่าลูกเราก็เด็กอยู่เลยถ้า,าอยายุยี่สิบกว่าเองว่าอไปอย่างอายุสิหมึงทองสามเดือนแล้วทุเลดแล้วอีกอย่างก็รู้ว่านะเราก็อยู่อย่างนี้แล้วมันยังทำแบบนี้อกพูดแล้วแบบ มันโมโหเป็นลูกใครใครก็โมโหครับเชื่อผมเถอะมึงไปลองทำกับลูกพี่หนุ่มกันชัยพี่หนุ่มเนเฉลิมบ้างไปจะได้รู้เร็วๆหน่อยว่าจะยังไงมันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเด็กยังเด็กอยู่่แล้วมาพูดแบบนี้มันทุเรศเสียหายผมไม่รู้นะผมก็ไม่อยากกูดตอนนี้แต่ว่านะเวรกรรมมันเห็นเห็นอยู่มันเดี๋ยวนี้มันติดจรวด อย่างเร็วเลยในทุกๆเรื่องที่เห็นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นที่พวกนี้ก็ไม่น่าจะนานเทา่าไหร่ี่บอกว่า,วาวเขาอเขามีเาบอกยังไงบ้างหรือว่าเขามีกรอต้องการยังไงบ้างว่าเารับได้ครับเาเารับได้ครับเพราะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเขาไม่ได้เสพข่าวอะไรพวกนี้มากมายมีแต่เพื่อนๆส่งมาถามหุ่นละอะไรอย่างนั้นไม่ได้คิดอะไรมากแต่คนคิดมากคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรแบบนี้ มันไปถึงพวกเรามากกว่าที่จะไปพวกเด็กๆอ,อ่ะคืออย่าดีกว่าคือถ้าจะทำมาทำกับพวกพวกเราอะ่ะยังยังโอเครับได้นะเพราะว่าเออเอาเราไปเอี่ยวกับเว็บไปผับไปอะไรพวกนี้มันยังคนยังคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงได้อะ่ะแต่ันแค่เอามาเอาเด็กมาขึ้นแล้วก็ให้คนเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ว่าเว็บเชื่ออะไรแบบเนี้แค่นั้นเองอะ่ะ มันแย่มันไม่มีเรียกอะไรวะจะพูดศีลธรรมก็ศีลธรรมก็ไม่เต็มปากอีกแล้วเดี๋ยวนี้ศีลไม่รู้ยังไงะไรเนี่ยงงก็ฝากบอกว่าอย่าไปทำกับคนอื่นเลยแบบนะหาวิธีการอื่นที่จะโฆษณาดีกว่าจะทำก็่าทำกับเด็กทำกับคนที่เขามีอายุหน่อย เด็กอายุ1 5 16ไปทำแบบนี้มึงเนี่ยแม่งนิสัยไม่ดีโอเคกินบะหมีมาเฟียดีกว่าขบวนโบนาล่ากำลังจะออกนะเออเดี๋ยวจะเอาบะหมีมาเฟียไปให้ถึงบ้านนะใช่ไอคนที่เขียนเนี่ย โอเคนะครับปิดชื่อแบรนด์สิเด็กอย่าใกล้มากพี่ไปกองนี้นะคหนึ่งสอ แชร์ก <nú> ันเอาดินี่เดก้อนเอย่อย่างนี้ไม่น่าถ่ายนะเออนี่อส่องไ้วอย่างนี้ยังถ่ายย่

พอแล้วหลายรูปแล้วเนี่ยไม่ใชวิดีอไม่ใวิดีโออ๋อมีขอเยมีหน้าเป็นีทโบไม่งค่ห จะมีใครมาเจอใครอีกไหม